สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ป้าตุ้มพามา ชมนะคะแปลงปลูกผักนะคะของน้องบัวนะคะ ตอนนี้เขาที่เห็นอยู่นะคะก็คือ ปลูกหัวน้ำตาล นะคะเขาเรียกว่าหัวน้ำตาลนะคะหัวนี้ก็คือเอาไปทำน้ำตาล นะคะ เห็นไหมคะข้างด้านบนก็คือจะเป็นโรงเรือนซึ่งปรับอุณหภูมิ นะคะแล้วก็จะเป็นเห็นไหมที่จะเป็น ปล่องนะคะตรงนี้ก็คือเป็นอะไรเป็นท่อนะคะก็คือท่อให้น้ำ นะคะลงทุนสูงมากนะคะมันไม่ได้ธรรมดานะคะไม่ใช่ว่าคิดจะทำแล้วทำได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นกระจก นะคะเป็นโรงเรือนกระจกหมดเลยนะคะปรับอุณหภูมิ ถ้าอากาศหนาวก็คือจะปรับอุณหภูมิให้สมดุลนะคะ ถ้าอากาศร้อนก็ต้องให้น้ำแล้วก็เปิด นะคะมีที่มากมายนะคะกำลังเตรียม ที่จะลงนะคะฝั่งนี้ ตอนนี้คือฝั่งนี้ก็คือจะเห็นได้ว่าลงหัวน้ำตาลนะคะเนี่ย หัวนี่คือหัวน้ำตาล ป้าตุ้มก็ไม่รู้จักนะคะ เพิ่งจะมาเห็นใกล้ๆนะคะปกติไปเห็นบ่อยที่กับลุงวิมนะคะแต่ว่าไม่เคยลงมาใกล้ๆแบบนี้นะคะนี่คือลงวันนี้มาดูใกล้ๆเลยนะคะ ก็คือเป็นหัวที่จะเอาไปทำน้ำตาลนะคะ เกษตรกรที่นี่นะคะทุกอย่างนะคะที่นี่จะ ปลอดภัย นะคะเพราะว่ามันเป็นโรงเรือนนะคะที่เป็นกระจกเห็นไหมคะจะเป็นโรงเรือนที่เป็นกระจกนะคะไม่มีแมลง นะคะไม่มีแมงหรือแมลงนะคะที่จะมาทำลายผักพืชผัก นะคะของเขาให้เกิดความเสียหายที่จะต้องใช้สารเคมี นะคะเพราะฉะนั้นผักที่นี่ผลไม้ที่นี่กินสบายเลย ไม่มีสารเคมีเข้ามาเจือปนนะคะเพราะเขาไม่ฉีด นะคะถ้ารัฐบาลตรวจรู้ว่าใช้สารเคมีนะคะเขาตรวจผลไม้ก็คือคุณต้องเลือกทำอาชีพนี้เลย นะคะจะเห็นได้ว่าโรงเรือนนะคะเห็นดูโรงเรือนนะคะเป็นกระจก นะคะ กระจกทั้งหลังนะคะเป็นโรงเรือนแบบกระจกนะคะด้านบนนะคะด้านบนเนี่ยจะเป็นท่อน้ำนะคะซึ่งให้น้ำถ้าเกิดดูก็คือจะให้น้ำทางท่อ นะคะเขาจะมีเครื่องปั่นน้ำนะคะอยู่ด้านนู้นเมื่อกี้ป้าตุ้มไม่ดูแล้วนะคะเครื่องปั่นน้ำเครื่องใหญ่ นะคะแล้วก็จะให้น้ำทางท่อแล้วก็ปรับอากาศนะคะตอนนี้ด้านนอกอาจจะร้อนนะคะแต่ว่า เรามาอยู่จะหนาวนะคะนิดหน่อย แต่เรามาอยู่ด้านในตรงนี้ก็คือในโรงเรือนนี้ก็จะร้อนนะคะอากาศปกติเหมือนเมืองไทยเลย เพราะเขาปรับนะคะภูมิ ปรับอากาศให้สมดุลนะคะกับผักที่มันจะอยู่ได้กับอากาศพอดี นะคะที่กำลังลงอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นหัวน้ำตาล นะคะฝั่งนี้คือเขาลงหัวน้ำตาลนะคะ แล้วที่เห็นอยู่เนี่ยน่า จะลงไอ้ฟักทองนะคะ คือน้ำเต้าบ้านเราภาษาใต้ก็คือน้ำเต้านะน้ำเต้านะ เขาไว้ลงน้ำเต้านะคะทางนู้นก็คือลูกฟักทองนะคะกำลังไถที่อยู่เห็นไหมคะรถไถคันเล็ก นะคะเกษตรกรก็จะมีรถไถของเขารถไถคันเล็กนะคะ เนี่ย เหมือนบ้านเราควายเหล็ก นะคะก็คือควายเหล็ก เขาจะใช้ไถนะคะอยู่ในโรงเรือน นะคะเนี่ยคือรถไถ นะคะตอนนี้เขาเตรียมที่เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็นอากาศหนาวอยู่นะคะ ก็ตัดผักนะคะเมื่อก่อนก็ปลูกผักอยู่แล้วก็ตัดผักหมดแล้วนะคะก็เตรียมที่จะไถ นะคะเตรียมที่จะไถนะคะเพื่อที่จะลง ผักชนิดอื่นนะคะซึ่งมันเป็นฤดู ไม่ร้อนหรอกนะคะแต่มันไม่หนาว นะคะ ให้เพื่อนๆดูได้เลยนะคะโรงเรือนที่เป็นกระจก นะคะโรงเรือนกระจกทั้งหลัง ปรับอากาศนะคะตอนนี้นะคะ ป้าตุ้มจะให้ดูว่าตอนนี้คืออากาศมันข้างนอกนะคะค่อนข้างที่จะร้อนนะคะเขาก็เปิด หลังคานะคะ เปิดหลังคาแง้มนะคะเปิดหลังคาแง้ม นะคะ แง้มเห็นไหมคะ แง้มขึ้นนะคะให้อากาศมันเข้ามานะคะถ้าหนาวหลังคาตรงนี้ที่แง้มมันก็จะพาลงนะคะก็คือเอาลงมานะคะแต่ตอนนี้แง้มเพราะอากาศมัน ร้อนนะคะ โรงเรือนการปลูกผัก นะคะ ซึ่งกำลังจะลงผัก นะคะ อันนี้นะคะวันนี้ป้าตุ้ม Channel นะคะก็พาชมนะคะโรงเรือนนะคะการปลูกผักของน้องบัวนะคะหรือน้องสุชัญญานะคะ ซึ่งน้องเป็นชาวเพชรบูรณ์นะคะมาอยู่ที่นี่ก่อนป้าตุ้ม9 ปีแล้วนะคะซึ่งสามีเขานะคะมีโรงเรือนนะคะมีเขาคือก็ปลูกผัก ขนาดใหญ่นะคะอันนี้ที่ป้าตุ้มมาดูนะคะตรงนี้เขาเรียกว่าเฮงกะซันนะคะ จริงๆเขามี2ที่นะคะแถวบ้านป้าตุ้มที่หนึ่งนะคะซีเรนฮุกนะคะเขามีใหญ่กว่าที่นี่อีกนะคะ แต่วันนี้บังเอิญวันนี้ป้าตุ้มมาที่นี่นะคะก็คือมาซื้อดอกไม้ด้วยนะคะป้าตุ้มมาพามาดูฝั่งทางนี้ก็คือฝั่งที่เขาปลูกผักนะคะ อีกฝั่งหนึ่งทางนู้นนะคะที่เห็นอยู่ไกลๆก็คือ ดอกไม้ นะคะเพราะฉะนั้นฝั่งทางนี้คือพามาดูแปลง ผักนะคะซึ่งตอนนี้มีหัวน้ำตาลนะคะ แล้วฝั่งทางนี้กำลังเตรียมดินเพื่อที่จะลงต่อนะคะก็คือ ยังเขาก็ว่าเขาเซตไว้แล้วแหละว่าจะลงอะไรนะคะแต่ป้าตุ้มถามแล้วน้องบัวบอกว่าจะลง ฟักทองส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรยังไม่ได้ถามนะคะ อันนี้คือรถนะคะรถไถเล็กของเขานะคะไถมือ เหมือนบ้านเรานั่นแหละไฟเหล็ก นะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะโรงเรือนที่เป็นกระจก นะคะ ปรับอากาศ นะคะให้อากาศสมดุล ไม่ให้เกิดความหนาว จนเกินจนผักต้องตาย และไม่ให้เกิดความร้อนจนเกินจนผักต้องตายต้องให้น้ำเยอะ นะคะนี่คือโรงเรือนการปลูกผักและดอกไม้ของน้องบัวสุชัญญานะคะวันนี้ป้าตุ้มก็พาเพื่อนๆนะคะมาดูบางคนอาจจะไม่ทราบนะคะว่าโรงเรือนการปลูกผักและผลไม้เป็นยังไงนะคะวันนี้ก็พามาดูถึงที่นะคะเป็นเรือนกระจกซึ่งใช้ทุนในการลงทุนมากนะคะ จริงๆแล้วแนวคิดนี้สนใจนะคะที่จะเอาไปทำที่ประเทศไทยแต่ว่า กำลังทรัพย์คงจะไม่มีนะคะเพราะคงจะใช้ทุนเยอะ พอสมควรนะคะหลายล้านอยู่ นะคะแต่ถ้าทำได้นะคะก็โอเคนะผักผลไม้เราน่าจะขายดีนะคะเพราะปลอดสารพิษ นะคะก็รับไว้พิจารณานะคะรับไว้พิจารณาอาจจะกลับไปอยู่เมืองไทยวันไหนก็จะไปทำ แปลงผักนะคะปลอดสารพิษโดยใช้นะคะเป็นเรือนกระจก นะคะวันนี้ป้าตุ้มชาแนลนะคะก็นำมาชมแปลงผักน้องบัวสุชัญญานะคะที่เขตแฮงกะซันนะคะ ก็ขอฝากทุกคนนะคะไว้ด้วยนะคะ ถูกใจนะคะกดถ้าถูกใจนะคะ หรือจะให้แนวคิดอะไรนะคะป้าตุ้มนะคะขอให้คอมเมนต์นะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะวันนี้นำมาชมแปลงผักนะคะของน้องบัวสุชัญญานะคะที่แห่งกระซัน เขตเซลันนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ